คุณอยากเป็นผู้ชนะในเกมชีวิต ใช่ไหมครับ ผมขอถามกลับว่า คุณพร้อมหรือยัง ที่จะไม่ใช่แค่เก่ง แต่ต้องอดทนจนกว่าเป็นที่ยอมรับของใครหลาย ๆ คน เพราะในสนามชีวิต คนที่วิ่งเร็วที่สุด อาจไม่ได้เข้าเส้นชัยเสมอไป คนที่รอเป็น นิ่งเป็น และรู้เวลาต่างหาก ที่ชนะอย่างแท้จริง วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับชายผู้เป็นตำนานแห่งการวางหมากในเงามืด ชายผู้ใช้ความเงียบเป็นอาวุธ ชายผู้รู้ว่าชัยชนะที่แท้จริง ไม่ได้มาในวันนี้ รู้แค่ว่าใครอยู่รอดถึงวันสุดท้าย สุมาอี้แม่ทัพผู้ไม่เคยเอาดาบฟาดฟันโดยไม่จำเป็น เขากลับพลิกชะตาทั้งแผ่นดิน ด้วยการรอ นี่คือสี่บทเรียนสู่ชัยชนะที่คุณอาจจะเคยได้ยินมาก่อน เพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลา เรามาฟังกันเลยครับ บทเรียนที่ 1 นิ่งสงบ สยบความเคลื่อนไหว ศิลปะแห่งการอดทนรอ เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับคุณฟัง รู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถ มีของดีอยู่ในตัว แต่กลับสามารถแสดงออกมาได้อย่างไม่เต็มที่ อาจจะเพราะเจ้านายที่ไม่ไว้ใจ เพื่อนร่วมงานที่คอยจับตาดู หรือสถานการณ์รอบข้างที่ยังไม่เป็นใจ จนทำให้เราต้องเก็บงำศักยภาพของตัวเองเอาไว้ เหมือนเสือที่ซ่อนเล็บ รอคอยเวลาที่เหมาะสม คำถามคือ แล้วเราจะรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ยังไง เราจะอดทนรอไปได้นานแค่ไหน และเมื่อไหร่คือเวลาที่ใช่ของเรา วันนี้ผมอยากจะชวนคุณผู้ฟังย้อนกลับไปในยุคสามก๊ก เพื่อเรียนรู้บทเรียนสำคัญจากหนึ่งในบุคคลที่ทรงอิทธิพลและน่าศึกษาที่สุดคนหนึ่ง สุมาอี้ ผู้เชี่ยวชาญในศิลปะแห่งการอดทนรอ คุณผู้ฟังหลายท่านที่เคยอ่านหรือดูสามก๊ก คงจะรู้จักสุมาอี้ในฐานะคู่ปรับตลอดกาลของขงเบ้ง แต่น้อยคนนักที่จะมองลึกลงไปว่า อะไรที่ทำให้เขาสามารถยืนหยัดต่อกรกับอัจฉริยะแห่งยุคได้อย่างสูสี และท้ายที่สุดก็เป็นตระกูลของเขาที่รวบรวมแผ่นดินจีนเป็นปึกแผ่นได้สำเร็จ คำตอบไม่ได้อยู่ที่การเก่งกาจในการรบเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความอดทนที่น่าเหลือเชื่อครับ สุมาอี้เริ่มต้นรับราชการกับโจโฉ มหาอุปราชผู้ยิ่งใหญ่และเปี่ยมด้วยความหวาดระแวง โจโฉรู้ดีว่าสุมาอี้เป็นคนฉลาดหลักแหลม มีแววตาของหมาป่าที่พร้อมที่จะทะเยอทะยาน แต่แทนที่จะกำจัดทิ้ง โจโฉเลือกที่จะเก็บสุมาอี้ไว้ใช้งาน แต่ก็จับตามองอย่างไม่วางใจ นี่คือจุดเริ่มต้นบทเรียนของสุมาอี้ครับ เขาตกอยู่ในสภาวะที่เก่งไปก็ตาย ไม่เก่งก็ไร้ค่า ถ้าเขาแสดงความสามารถออกมามากเกินไป ก็จะเป็นภัยต่อตัวเอง แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลย ก็จะถูกมองว่าไร้ประโยชน์ สิ่งที่สุมาอี้ทำคืออะไรครับ เขายึดคติที่ว่า เมื่อเจอกับผู้นำที่หวาดระแวง ต้องขยัน เคารพ และอดทน ขยัน เขาทำงานในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ ไม่เคยขาดตกบกพร่อง เพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง เคารพ เขาแสดงความนอบน้อมต่อโจโฉและทายาทอย่างโจพีเสมอ ไม่เคยแสดงท่าทีแข็งกร้าวหรือท้าทายอำนาจ และนี่คือหัวใจสำคัญที่สุด เขารอครับ รออย่างสงบ รอให้โจโฉจากไป รอให้โจพีขึ้นครองอำนาจ และรอจนกระทั่ง เขาได้รับความไว้วางใจให้คุมกำลังทหารที่สำคัญที่สุด เขาใช้เวลาหลายสิบปีในการสร้างความไว้วางใจ ทำตัวเป็นขุนนางผู้ภักดีที่ไม่มีพิษมีภัย ค่อยๆ สะสมอำนาจและบารมีอย่างเงียบเชียบ นี่คือการใช้ความนิ่ง เพื่อรอจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่สุดนั่นเองครับ เมื่อสุมาอี้ได้ขึ้นเป็นแม่ทัพใหญ่ของวีก๊ก ศัตรูที่เขาต้องเผชิญคือขงเบ้ง อัครมหาเสนาบดีแห่งจกก๊ก ผู้ที่เปรียบเสมือนตัวแทนของความเคลื่อนไหว ขงเบ้งเปิดฉากบุกวีก๊กครั้งแล้วครั้งเล่า ใช้กลยุทธ์ที่แพรวพราว พลิกแพลงและดุดันเสมอ แต่สุมาอี้รับมือด้วยวิธีที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง นั่นคือการตั้งรับอย่างอดทน มีอยู่ครั้งหนึ่งที่โด่งดังมาก ขงเบ้งพลาดท่าจนเสียเมืองเกเต็งทำให้ทัพหลักของเขาเสี่ยงต่อการถูกทำลาย สุมาอี้นำทัพใหญ่ไล่ตามมาจนถึงเมืองที่ขงเบ้งพักอยู่ ซึ่งมีทหารเหลือเพียงหยิบมือ ขงเบ้งทำอย่างไรครับ เขาสั่งให้เปิดประตูเมือง แล้วขึ้นไปนั่งดีดพิณบนกำแพงเมืองอย่างสบายอารมณ์ สุมาอี้เห็นดังนั้นก็เกิดความระแวง เขารู้ว่าขงเบ้งเป็นคนรอบคอบ การทำเช่นนี้ต้องมีกับดักซ่อนอยู่อย่างแน่นอน เขาจึงตัดสินใจสั่งถอยทัพทันที นี่คือตัวอย่างที่การนิ่งของขงเบ้ง สยบความตั้งใจที่จะเคลื่อนไหวของสุมาอี้ได้ แต่ในทางกลับกัน กลยุทธ์หลักของสุมาอี้ในการรบกับขงเบ้งคือการยื้อครับ เขารู้ดีว่าจุดอ่อนของทัพขงเบ้ง คือเสบียงที่ต้องขนส่งมาไกล สุมาอี้ที่สั่งให้ทหารตั้งค่ายในจุดยุทธศาสตร์ที่ได้เปรียบ ขุดคูตั้งรับอย่างมั่นคง ไม่ว่าขงเบ้งจะท้ารบ เยาะเย้ย หรือใช้กลอุบายยั่วยุแค่ไหน สุมาอี้ก็ไม่เคยหลงกลมออกมาสู้รบ เขารอครับ รอจนเสบียงของขงเบ้งหมด และทหารของขงเบ้งบานแรง และที่สำคัญที่สุด คือรอจนกระทั่งสุขภาพของขงเบ้งที่ตรากตรำมานาน ได้ทรุดโทรมลง และในที่สุด ขงเบ้งก็เสียชีวิตในค่ายทหาร สิ้นสุดการคุกคามที่มีต่อวีก๊กไปตลอดกาล สุมาอี้ไม่ได้ชนะขงเบ้งด้วยการรบที่ดุเดือด แต่เขาชนะด้วยเวลาและความอดทน เขาใช้ความนิ่งสงบของตัวเอง สยบความเคลื่อนไหวที่เกรียวกราดของศัตรูได้อย่างสมบูรณ์แบบ
ในยุคปัจจุบัน เรื่องราวของสุมาอี้ สอนอะไรเราในยุคที่ทุกอย่างดูรวดเร็วไปหมด คุณผู้ฟังครับ ศิลปะแห่งการอดทนรอของสุมาอี้ ไม่ใช่การอยู่เฉยๆ หรือการยอมแพ้ แต่มันคือการรออย่างมีกลยุทธ์ครับ มันคือการเข้าใจสถานการณ์ ประเมินกำลังของตัวเองและคู่แข่ง และเลือกที่จะไม่เคลื่อนไหว เมื่อรู้ว่ายังไม่ถึงเวลา เราจะนำบทเรียนนี้มาปรับใช้ได้อย่างไร ในสถานการณ์ที่ต้องเจอกับหัวหน้า หรือผู้มีอำนาจที่หวาดระแวง การรีบแสดงความสามารถทั้งหมดที่เรามีออกไป อาจทำให้เขามองเราเป็นภัยได้ ลองใช้วิธีของสุมาอี้ดูครับ คือทำงานของเราให้ดีที่สุด สร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์อย่างสม่ำเสมอ และสร้างความไว้วางใจ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เมื่อโอกาสสำคัญมาถึง วันที่ไม่มีใครสามารถทำงานนั้นได้นอกจากเรา วันนั้นแหละครับ คือวันที่เราจะได้ฉายแสงอย่างเต็มที่ โดยไม่มีใครกังขา หรือในการเติบโตทางสายอาชีพ บางครั้งการไม่ขยับ ก็คือการเคลื่อนไหวที่ดีที่สุด อย่าเพิ่งรีบกระโจนไปรับตำแหน่งใหม่ๆ เพียงเพราะมันว่างอยู่ ลองหยุดและประเมินสถานการณ์ ใช้เวลาในการพัฒนาทักษะที่ยังขาด สังเกตทิศทางขององค์กร สร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์ที่ดี รอจนกว่าโอกาสทองที่เหมาะสมกับเราจริง ๆ ปรากฏขึ้นมา การรอคอยนี้จะทำให้ก้าวต่อไปของเรามั่นคง และไปได้ไกลกว่าเดิม อีกอย่างหนึ่งคือการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นธุรกิจ การลงทุนในตลาดหุ้น หรือแม้กระทั่งการตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิต การใจร้อนและผลีผลาม มักนำไปสู่ความผิดพลาด การอดทนรอจังหวะที่เหมาะสม ศึกษาข้อมูลให้รอบด้าน เตรียมความพร้อมของตัวเองให้ดีเสียก่อน คือหัวใจสำคัญ ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในระยะยาว
บทเรียนที่ 2 ซ่อนคมในฝัก ทำตัวให้ไม่มีใครระแวง คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ ในที่ทำงานหรือในกลุ่มเพื่อนของเราเนี่ย มักจะมีคนประเภทหนึ่งใช่ไหมครับ ที่ดูภายนอกแล้วก็ธรรมดามาก ไม่ใช่คนพูดเยอะ ไม่ใช่คนที่พยายามโดดเด่นอะไรเลย เป็นคนที่ดูเรียบง่ายสบายๆ เหมือนไม่มีพิษมีภัยอะไรกับใคร จนกระทั่งวันหนึ่ง เกิดวิกฤตขึ้นมา เกิดปัญหาใหญ่ที่ไม่มีใครแก้ได้ แล้วคนที่เรามองว่าแสนจะธรรมดาคนนั้น กลับลุกขึ้นมาจัดการปัญหาได้อย่างเฉียบคมและเยือกเย็น จนทุกคนต้องอึ้งไปเลย นั่นแหละครับ คือภาพของคนที่ซ่อนคมในฝักได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด แล้วทำไมการซ่อนความสามารถที่แท้จริงเอาไว้ มันถึงสำคัญขนาดนั้น โดยเฉพาะสำหรับคนอย่างสุมาอี้ ที่ต้องทำงานท่ามกลางดงของพยัคฆ์และมังกร เราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นอีกครั้ง ใต้เงาของผู้ปกครองที่ชื่อโจโฉครับ โจโฉเป็นอัจฉริยะก็จริง ทว่าเขาเป็นอัจฉริยะที่มองคนทะลุไปถึงกระดูกดำและเปี่ยมไปด้วยความหวาดระแวงเป็นที่หนึ่ง โจโฉเคยพูดกับโจผี ลูกชายของเขาเอง ประโยคที่ชี้ชะตาของสุมาอี้เลยก็ว่าได้ เขาบอกว่า สุมาอี้ไม่ใช่คนที่จะยอมอยู่ใต้บังคับบัญชาใครไปตลอดชีวิต คุณผู้ฟังคิดดูสิครับ ถ้าเจ้านายของคุณพูดถึงคุณแบบนี้ คุณจะรู้สึกยังไง มันคือคำชมที่มาพร้อมกับคำเตือนถึงความตายในเวลาเดียวกัน สุมาอี้รู้ในทันทีว่า คมหรือสติปัญญาและความทะเยอทะยานของเขา ถ้าปล่อยให้มันเปล่งประกายออกมาเต็มที่ มันจะกลายเป็นแสงที่ล่อให้คมดาบของโจโฉพุ่งเข้ามาหาทันที เพราะในมุมมองของผู้มีอำนาจที่ขี้ระแวงนะครับ ความเก่งกาจที่พวกเขาควบคุมไม่ได้ คือภัยคุกคามที่อันตรายที่สุด ดังนั้นสิ่งที่สุมาอี้ทำจึงไม่ใช่แค่เอาตัวรอดไปวันๆ แต่มันคือการแสดงละครฉากใหญ่ที่กินเวลายาวนานหลายสิบปี เป็นการสร้างเกราะป้องกันตัวเองที่แนบเนียนที่สุด เขาเลือกที่จะแสดงให้โจโฉและคนอื่นๆเห็น ในภาพที่พวกเขาอยากเห็น นั่นคือภาพของขุนนางผู้ภักดีทำงานตามสั่งอย่างเคร่งครัด ไม่มีปากมีเสียง ไม่สร้างปัญหา ไม่มีความทะเยอทะยานที่น่ากลัว เขาทำตัวเหมือนฝักดาบที่เก่าๆ ธรรมดาไม่มีลวดลายอะไรให้สะดุดตา วางนิ่ง ๆ อยู่ในมุมห้อง ทว่าไม่มีใครรู้เลยว่า ข้างในฝักนั้นคือดาบที่ถูกลับจนคมกริบ และพร้อมที่จะถูกใช้ในวันที่สำคัญที่สุด และศิลปะการแสดงของสุมาอี้นั้น ต้องบอกว่าระดับออสการ์เลยทีเดียวครับ มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่โจซอง ซึ่งเป็นคู่แข่งชิงอำนาจคนสำคัญของเขา ต้องการจะทดสอบว่าสุมาอี้แก่จนหมดไฟแล้วจริง ๆ หรือเปล่า เขาจึงส่งคนสนิทไปเยี่ยมสุมาอี้ที่บ้าน เมื่อคนสนิทของโจซองมาถึง ภาพที่เขาเห็นคืออะไรครับ คือชายแก่ที่นอนป่วยอยู่บนเตียง พอคนรับใช้ป้อนข้าวต้มให้ สุมาอี้ก็แกล้งทำเป็นมือสั่นทำข้าวต้มหกเลอะเทอะไปทั่วอก พูดจาติดติดขัดขัดๆ ฟังแทบไม่เป็นภาษา เขาแสดงบทคนแก่ที่เลอะเลือนได้อย่างสมจริง จนไร้ที่ติ เมื่อสายลับกลับไปรายงาน โจซองก็หัวเราะลั่นเลยครับ และพูดว่า ถ้าคนแก่ขนาดนี้ยังเป็นอันตรายได้ข้าก็คงไม่มีอะไรต้องกลัวอีกแล้ว และนั่นคือวินาทีที่โจซองประมาทอย่างถึงที่สุด โดยที่ไม่รู้เลยว่าทั้งหมดคือการแสดง พอเรามองแบบนี้ เราก็จะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นเลยนะครับ ว่าบทเรียนที่ 2 ซ่อนคมในฝัก มันเชื่อมโยงกับบทเรียนแรกอย่างลึกซึ้ง การจะนิ่งสงบรอคอยได้นานเป็น10 10 ปี โดยไม่ถูกกำจัดทิ้งเสียก่อน มันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำให้คนรอบข้างไม่มองเราเป็นศัตรู การทำตัวให้ไม่มีใครระแวง มันคือการซื้อเวลาและพื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวเอง เพื่อที่จะได้ลับคมดาบของเราต่อไปอย่างเงียบๆ และเตรียมความพร้อมสำหรับก้าวต่อไป แล้วคำถามคือ เมื่อสุมาอี้ซ่อนคมได้อย่างแนบเนียน จนศัตรูตายใจไปหมดแล้ว เขาจะทำอย่างไรต่อไป การซ่อนคมดาบเอาไว้ในฝัก มีไว้เพื่ออะไร ถ้าไม่ได้คิดที่จะชักมันออกมา นั่นคือสิ่งที่เราจะมาค้นหาคำตอบกันในบทเรียนต่อไปครับ
บทเรียนที่ 3 อ่านคนทะลุใจ เข้าใจเพื่อควบคุมเกม คุณผู้ฟังครับ ถ้าบทเรียน 2 บทแรกคือการเตรียมร่างกายและอาวุธให้พร้อม บทเรียนนี้ก็เปรียบเสมือนสมองและสติปัญญาที่ใช้ควบคุมทุกอย่างครับ การอ่านใจคนในแบบของสุมาอี้ ไม่ใช่พลังวิเศษ ไม่ใช่การเดาใจ แต่มันคือการสังเกตพฤติกรรมมนุษย์อย่างลึกซึ้ง จนมองทะลุเปลือกนอก เข้าไปเห็นถึงธาตุแท้ ความปรารถนา และความกลัวที่ซ่อนอยู่ข้างใน และเหยื่อที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับการวิเคราะห์ของเขาก็คือโจซองครับ สุมาอี้ใช้เวลานานหลายปีในการเฝ้าดูโจซอง เขาไม่ได้เห็นแค่ภาพของคู่แข่งทางการเมือง เขามองเห็นลึกลงไปในตัวตนของโจซองเลยครับ ดูว่าโจซองเป็นคนแบบไหน โดยโจซองนั้นเป็นคนหยิ่งทะนงตน คิดว่าตัวเองเก่งกว่าใคร และได้อำนาจมาเพราะความสามารถของตัวเอง ไม่ใช่เพราะบารมีของพ่อ เป็นคนชอบโอ้อวด ชอบชีวิตที่หรูหรา ฟุ่มเฟือย ใช้จ่ายเงินทองในคลังหลวงเหมือนเป็นของตัวเอง สร้างคฤหาสน์ใหญ่โตราวกับวังของฮ่องเต้ และซึ่งเป็นจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุดก็คือ ขาดความรอบคอบอย่างร้ายแรง เพราะความหยิ่งและความมัวเมาในอำนาจ มันทำให้เขาประเมินคนอื่นต่ำกว่าความเป็นจริง โดยเฉพาะกับสุมาอี้ที่เขาเห็นเป็นแค่คนแก่ใกล้ตายคนหนึ่ง สุมาอี้เก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้ในใจ เหมือนนักล่าที่เฝ้าสังเกตพฤติกรรมของเหยื่อ รอคอย แค่การกระทำที่ผิดพลาดเพียงครั้งเดียวของโจซอง แล้ววันนั้นก็มาถึงครับ วันที่โจซองพาฮ่องเต้ และน้องชายคนสำคัญทั้งหมดออกจากเมืองหลวงโลกเอียง เพื่อไปล่าสัตว์ คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามสิครับ มันไม่ใช่แค่การไปเที่ยวเล่นธรรมดาธรรมดานะครับ นี่คือการนำศูนย์กลางอำนาจ ทั้งฮ่องเต้ และแกนนำของตัวเองทั้งหมด ออกไปอยู่นอกกำแพงเมืองที่แข็งแกร่ง มันคือการเปิดบ้านทิ้งไว้โดยไม่มีใครเฝ้าเลย ในวินาทีนั้น สุมาอี้อ่านเกมออกทันทีว่า นี่คือโอกาสเดียวในชีวิต โอกาสที่เกิดจากนิสัยของโจซองเอง เกิดจากความโอ้อวดและความประมาทของเขาล้วนๆ การรัฐประหารที่เกิดขึ้น จึงไม่ใช่แค่การยกทัพไปรบกันซึ่งซึ่งหน้าครับ มันคือสงครามจิตวิทยาเต็มรูปแบบ สุมาอี้รู้ว่าถ้าเขาคุมเมืองหลวงได้ ยึดวังหลวงได้ และอ้างราชโองการของพระพันปีหลวงได้ โจซองที่อยู่นอกเมืองจะเสียความชอบธรรมไปในทันที เขารู้ว่าโจซองจะตกอยู่ในสภาวะกดดัน สับสน และหวาดระแวง และด้วยนิสัยที่รักความสบายและกลัวความลำบากของโจซอง เขาจะไม่มีวันเลือกที่จะสู้รบแบบเอาชีวิตเข้าแลกแน่นอน และทุกอย่างก็เป็นไปตามที่สุมาอี้อ่านใจไว้จริง ๆ ครับ โจซองยอมแพ้แต่โดยดี เพื่อแลกกับชีวิตที่สุขสบายต่อไป โดยไม่รู้เลยว่า นั่นคือฉากสุดท้ายของชีวิตเขา บทเรียนนี้มันทรงพลังมากนะครับคุณผู้ฟัง การอ่านคนออกทำให้เรารู้ว่าควรจะนิ่งกับใคร ควรจะเคลื่อนไหวตอนไหน และที่สำคัญที่สุดคือ ควรจะเข้าตีที่จุดอ่อนใดของเขา เพราะบางครั้งการเอาชนะใจคนหรือการทำลายศัตรู ไม่จำเป็นต้องใช้กำลังเลยแม้แต่น้อย แค่เข้าใจในสิ่งที่เขาเป็น ก็อาจจะเพียงพอแล้ว ที่จะควบคุมเกมทั้งหมดไว้ในมือของเรา เอาล่ะครับ เมื่อสุมาอี้ใช้ทั้งความอดทน การซ่อนคม และการอ่านใจคน จนสามารถก้าวขึ้นมาคุมอำนาจเบ็ดเสร็จได้แล้ว ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะจบลงด้วยความชัยชนะของเขาใช่ไหมครับทว่าในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่มีแผนการไหนที่สมบูรณ์แบบ100%แม้แต่อัจฉริยะอย่างสุมาอี้เองก็เคยทำผิดพลาด เคยพ่ายแพ้ สิ่งที่น่าสนใจคือ แล้วเขาทำอย่างไรต่อ อะไรคือสิ่งที่แยกผู้ชนะที่แท้จริงออกจากคนอื่น นั่นคือสิ่งที่เราจะไปพบคำตอบกันในบทเรียนสุดท้ายครับ
บทเรียนที่ 4 เรียนรู้จากความผิดพลาด เปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นชัยชนะคำว่าเรียนรู้จากความผิดพลาดเนี่ย เราได้ยินกันบ่อยจนอาจจะรู้สึกว่าเป็นคำพูดธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ ล้มแล้วก็ลุกสิ ผิดเป็นครูอะไรทำนองนั้น แต่สำหรับสุมาอี้แล้ว มันมีความลึกซึ้งมากกว่านั้นเยอะเลยครับ เขาไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่การปลอบใจตัวเองเวลาพ่ายแพ้ แต่เขามองว่ามันคือ เครื่องมือชั้นดีในการสร้างชัยชนะในครั้งต่อไป ทีนี้การเรียนรู้ของสุมาอี้เนี่ย มันแบ่งออกเป็น2ส่วนหลักๆ ที่น่าสนใจมากครับ ส่วนแรกเลยคือ การเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง ลองนึกภาพตามนะครับ สุมาอี้เนี่ยคือคู่ปรับตลอดกาลของใครครับ ใช่เลย ขงเบ้ง มหาอุปราชแห่งจกก๊ก ผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะแห่งยุค การต้องมารับมือกับคนระดับนี้บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายครับ สุมาอี้เองก็เคยโดนกลอุบายของขงเบ้งเล่นงานจนเสียท่าไปหลายครั้งหลายครา ถ้าเป็นแม่ทัพคนอื่น อาจจะหัวเสีย เจ็บใจ แค้นฝังหุ่น หรืออาจจะเสียขวัญไปเลยก็ได้ครับ แต่สิ่งที่สุมาอี้ทำกลับแตกต่างออกไปครับ ทุกครั้งที่เขาพ่ายแพ้ หรือถอยทัพกลับมา เขาไม่ได้ปล่อยให้ความโมโห หรือความเจ็บใจมันครอบงำสมองครับ เขากลับทำในสิ่งที่น่าทึ่งมากคือ การถอดบทเรียนอย่างเป็นระบบ ภาพในหัวของผมคือสุมาอี้กลับมาถึงค่ายแล้ว นั่งนิ่ง ๆ ในขณะที่นายทหารคนอื่นกำลังเดือดดาล เขาจะค่อยๆกางแผนที่ออกมา แล้วเริ่มทบทวนเหตุการณ์ทั้งหมด เหมือนเราเล่นเกมแพ้ แล้วกลับมากดดู replay ช็อตต่อช็อตเลยครับ เราเดินหมากตัวนี้พลาดไปตอนไหน ขงเบ้งมองเห็นอะไรที่เรามองไม่เห็น เขาสร้างภาพลวงตาขึ้นมาได้อย่างไง จุดไหนที่เราประมาทเกินไป เขาศึกษา จดจำ และวิเคราะห์ทุกรายละเอียด ไม่ใช่เพื่อจะหาคนผิดนะครับ แต่เพื่อจะเข้าใจกลยุทธ์ของขงเบ้งให้ทะลุปรุโปร่ง ผลลัพธ์คืออะไรทราบไหมครับ ผลลัพธ์ก็คือสุมาอี้อาจจะพลาดท่าให้ขงเบ้งในกลยุทธ์แบบหนึ่งได้ แค่ครั้งเดียวเพราะครั้งต่อไป เมื่อเจอสถานการณ์คล้ายๆกัน เขาจะรู้ทันทีและไม่เดินซ้ำรอยเดิมอีกต่อไป มันคือการอุดรูรั่วของตัวเองไปเรื่อยๆ จนแข็งแรงขึ้นนั่นเอง ทีนี้มาถึงส่วนที่ 2 ซึ่งเป็นไม้เด็ดของเขาเลยคือ การเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่น พอเรื่องตัวเองเคลียร์แล้ว เขาก็เอาแว่นขยายอันเดียวกันเนี้ยไปส่องที่คู่แข่งต่อครับ สุมาอี้รู้ดีว่าการจะเอาชนะคนที่เป็นอัจฉริยะอย่างขงเบ้ง ซึ่งหน้าด้วยสติปัญญาเพียงอย่างเดียว มันเป็นอะไรที่เสี่ยงและเหนื่อยมากครับ เขาก็เลยเปลี่ยนมุมมองครับ แทนที่จะถามว่าขงเบ้งเก่งตรงไหน เขาเริ่มถามคำถามใหม่ว่า ขงเบ้งมีจุดอ่อนตรงไหน และนี่คือจุดที่เขาค้นพบความผิดพลาดหรือข้อจำกัดที่ใหญ่หลวงที่สุด ของทัพจกก๊กนั่นก็คือ ปัญหาเรื่องการส่งกำลังบำรุง หรือเสบียงนั่นเองครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าการยกทัพของขงเบ้งแต่ละครั้งเนี่ย เป็นการเดินทางที่ไกลและทรหดมากนะครับ ต้องยกพลจากดินแดนเสฉวนที่เต็มไปด้วยภูเขาสูงชัน ข้ามหุบเหวต่างๆ นานา เพื่อจะบุกขึ้นมาอย่างที่ราบภาคกลาง กว่าจะลำเลียงข้าวปลาอาหารมาถึงแนวรบได้ มันคือฝันร้ายของฝ่ายพลาธิการชัดๆ เลยครับเสบียงมักจะมาไม่ทัน บางหมดก่อนบ้าง เป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆ สุมาอี้เห็นจุดนี้ครับ เขาเห็นความผิดพลาดเชิงโครงสร้างของศัตรู เขาก็เลยเปลี่ยนเกมทั้งหมดเลย จากเกมที่ต้องชิงไหวชิงพริบกันซึ่งซึ่งหน้า มันกลายเป็นเกมของความอดทน เขาไม่จำเป็นต้องส่งทหารออกไปรบให้เหนื่อยเปล่า ไม่ต้องคิดกลยุทธ์ซับซ้อนเพื่อหักหาญกับขงเบ้งโดยตรง สิ่งที่เขาทำคือ ตั้งรับอยู่ในที่มั่นที่แข็งแกร่ง แล้วปล่อยให้จุดอ่อนของศัตรูทำงานด้วยตัวมันเอง เขาพูดกับตัวเองในใจ อันนี้ผมจินตนาการเอานะครับ ว่าจะรบกับขงเบ้งหรือ ไม่จำเป็น ผมจะรบกับเวลาและระยะทางของคุณแทน แล้วมันก็ได้ผลจริงๆครับ หลายครั้งที่ขงเบ้งต้องจำใจถอยทัพกลับไปบ้าง ไม่ใช่เพราะรบแพ้ แต่เพราะเสบียงหมด สุมาอี้เพียงแค่รอคอยอย่างใจเย็น จนกระทั่งจุดอ่อนของศัตรูทำลายตัวศัตรูเอง นี่คือสุดยอดของการเรียนรู้จากข้อจำกัดของผู้อื่น แล้วนำมันมาเปลี่ยนเป็นความได้เปรียบของตัวเอง เห็นไหมครับว่ามุมมองของเขาเนี่ยมันต่างออกไปจริง ๆ ครับ เขาไม่ได้มองแค่กระดานหมากรุกตรงหน้า แต่มองไปถึงปัจจัยรอบด้านที่คนอื่นอาจจะมองข้ามไปเลยด้วยซ้ำซึ่งเรื่องนี้มันก็สอนเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เมื่อนำทั้ง 4 บทเรียนมารวมกัน เราจะเห็นเส้นทางของชายคนหนึ่งที่เริ่มต้นจากการเป็นเพียงขุนนางเล็กๆ ที่ต้องเอาตัวรอด ไปสู่การเป็นผู้กุมอำนาจเบ็ดเสร็จของแผ่นดิน เขาใช้ความอดทนเพื่อรอจังหวะ ใช้การซ่อนคมเพื่อความอยู่รอด ใช้การอ่านใจคนเพื่อชิงความได้เปรียบ และใช้การเรียนรู้จากความผิดพลาด เพื่อเติบโตอย่างไม่หยุดยั้ง ทีนี้คำถามสำหรับคุณผู้ฟังทุกท่านในวันนี้ก็คือ ในชีวิตของคุณตอนนี้ มีเรื่องไหนบ้างที่คุณรีบร้อนเกินไป จนอาจมองข้ามการรอคอยอย่างมีกลยุทธ์หรือเปล่า คุณกำลังเปล่งประกายความสามารถทั้งหมดออกมา จนอาจสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัวหรือไม่ หรือมีบางครั้งที่การซ่อนคมในฝัก อาจเป็นทางเลือกที่ดีกว่า คุณเข้าใจธรรมชาติของเพื่อนร่วมงาน เจ้านาย หรือคู่แข่งของคุณดีพอแล้วหรือยัง หรือคุณมองเห็นแค่เปลือกนอกที่เขาแสดงออกมา และที่สำคัญที่สุด เมื่อคุณทำผิดพลาดครั้งล่าสุด คุณปล่อยให้มันผ่านไปพร้อมกับความเจ็บใจ หรือคุณได้หยุดและถอดบทเรียนจากมันอย่างจริงจังแล้วหรือยัง เรื่องราวของสุมาอี้ไม่ได้สอนให้เราเป็นคนเจ้าเล่ห์หรือวางแผนทำร้ายใคร แต่สอนให้เราเป็นคนฉลาดในการใช้ชีวิต รู้จักจังหวะ รู้จักประเมินสถานการณ์ และเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ เพื่อที่จะนำทางชีวิตของเราไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนที่สุดครับ หวังว่าเรื่องราวและบทเรียนทั้ง 4 ข้อของสุมาอี้ในวันนี้ จะเป็นประโยชน์และให้แง่คิดดีๆกับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะชวนคุยทิ้งท้ายไว้ว่า ในยุคดิจิทัลที่ทุกอย่างรวดเร็วและเปิดเผยแบบนี้ คุณคิดว่ากลยุทธ์การอดทน และซ่อนคมแบบสุมาอี้ยังใช้ได้ผลอยู่อีกหรือไม่ครับ ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง LIFESTYLE ด้วยนะครับ สวัสดีครับ